เราจะมาพูดถึง สอง อีเวนต์สำคัญในวันที่ สิบ เมษายนกันนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อคอนเทนต์ของเรานะครับที่เราประมาณการกันไว้ว่า Set Index น่าจะแกว่งตัวไร้ทิศทางนะครับว่าไร้ทิศทางของผมคือบวกลบ ห้า จุด สิบ จุดแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ในช่วงจากวันนี้ถึงวันที่ สิบ ซึ่งจริงๆก็ไม่ไม่กี่วันแล้วนะนะครับเพราะว่าวันที่ สิบเนี่ยจะมีความสำคัญอยู่ สอง เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยคือเรื่องของกนง.กับเรื่องที่สองคือเรื่องของความชัดเจนของ Digital Wallet นะครับ ผมขอมาที่ในฝั่งของตัวกนง.ก่อนละกัน นะครับในฝั่งของตัวกนง.เนี่ยต้องบอกว่า ทางธนาคารกสิกรเรา นะครับได้มีการประมาณการ ว่าในวันที่ สิบ เมษายนนี้เนี่ยนะครับ คาดว่ากนง.เนี่ยจะมีการคงอัตราดอกเบี้ย นะครับจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ถามว่า แล้วโทนในลักษณะของการคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าเหตุผลของการคงอัตราดอกเบี้ยรอบนี้นะครับเรามองยังไง นะครับก็มีอยู่ สองสาม เรื่อง นะครับเรื่องแรก นะครับนั่นก็คือตอนนี้ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเรายังขอจะรอดูตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง นะครับซึ่งอาจจะมีการรายงานหลังจากวันที่ สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป นะครับก็คือคิดว่าขอรอดูก่อนว่าเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นยังไง นะครับประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของการ ปรับขึ้นนะครับตัวแคปราคาน้ำมันดิบนะครับเอ่อโทษนะครับตัวแคปราคาหน้าปั๊มเนี่ยนะครับ ดีเซลจาก สามสิบ เป็น สามสิบสอง บาทเนี่ย นะครับเราเชื่อว่าน่าจะมีผลให้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นเล็กน้อย นะครับแล้วก็น่าจะยังไปคือกรอบของแบงก์ชาติเนี่ยเงินเฟ้ออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยเราติดลบติดต่อกันมาเป็นห้าเดือนถูกไหมครับแต่ถามว่าแล้วในช่วงประมาณไตรมาสสองเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันเริ่มฟื้นแล้วจริงๆแล้วราคาน้ำมันดิบที่มันสะท้อนมาใน ในในหน้าปั๊มเราเนี่ยมันควรจะขึ้นไปฟื้นตามราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่มันขึ้นไปเก้าสิบเหรียญด้วยซ้ำแต่มันมีกลไกที่เราเนี่ย รัฐบาลเราเนี่ยไปแคปราคาอยู่สามสิบเป็นระยะเวลานานซึ่งตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาเป็นสามสิบสองแล้วซึ่งอย่างที่พี่ปุ๊กบอกก็คือมันถ้าปล่อยกันปล่อยปล่อยกันตามตรงเลยเนี่ยมันมีโอกาสแคปสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้กองทุนน้ำมันก็ดูไม่ค่อยไหว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มี ตัวตัวตัวเงินเฟ้อก็มีโอกาสในการปรับตัวขึ้นจากรอบนี้นะครับแต่ถามว่าจะขึ้นไปอยู่ในกรอบบนเลยไหมไม่มีทางเป็นไปได้ยากมากนะแต่ถามว่ามีโอกาสแตะกรอบล่างที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหมมีโอกาส เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ชาติก็เคยมีการทำประมาณการนะครับว่าจริงๆเงินเฟ้อของบ้านเราที่มันติดลบห้าเดือนติดต่อกันน่ะมันมาจากสามเรื่องเรื่องแรกคือราคามันมีผลกระทบจากหมูเถื่อนเข้ามา นะครับซึ่งราคาหมูก็กดลงมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่พี่ทิพย์บอกคือเราดูสัญญาณจากทั้งเบทาโกกับ ซี พี เอฟ ก็เหมือนเริ่มดูดีขึ้นนิดๆนะครับในขณะเดียวกันราคาของค่าไฟนะครับแล้วก็ราคาของตัวน้ำมันดิบนะครับก็เป็นในลักษณะของแกว่งตัวแบบ sideway นะครับซึ่งกำลังจะเป็นการแบบ sideway up ขึ้นมาในลักษณะของตัว cap น้ำมันดิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาสามปัจจัยนี้ออก เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าบวกลบไปกลับอ่ะเงินเฟ้อมันมีโอกาสบวกลบไปกลับเกือบเกือบแปดสิบถึงหนึ่งร้อย pip เลยนะ นะครับก็คือสมมุติว่าอยู่ลบ ศูนย์จุดห้า มันก็มีโอกาสเด้งไป ศูนย์จุดห้า ซึ่งอย่างที่ผมแชร์ไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าอย่างเก่งคือก็คือขึ้นไปที่ cap ล่างของกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อก็คือหนึ่งคงไม่ได้ขึ้นไปที่สองไปที่สามหรอกนะนี่เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสองประเด็นที่เขาอยากจะมีการ maintain แล้วรอดูในเรื่องนี้ก่อนด้วยนะครับ ส่วนประเด็นถัดมาแน่นอนครับนะครับผมว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทางคณะกรรมการเนี่ยคงจะ อยากจะรอพิจารณาในการดูเปรียบเทียบในเชิงของดอกเบี้ย relative กับทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่สามครั้งนะครับเดี๋ยวผมเปิดชาร์ตให้ดูชาร์ตถัดไปนะครับก็คือตอนนี้ ในฝั่งของตัวดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลงไปในลักษณะเกือบเกือบสองครั้งแล้วด้วยซ้ำ นะครับอย่างชาร์ตเนี้ยนะครับต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยยังเห็น หกถึงเจ็ด ครั้งอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยลบเจ็ดนี่คือเจ็ดครั้งของ number of cut ก็คือการปรับลดนะครับเห็นไหมครับล่าสุดเนี่ยมันมันมันลบ สองจุดแปด แล้วอะนะครับมันลบ สองจุดแปด แล้วอะนะครับอย่างที่เมื่อวานที่ผมบอกไปคือถ้ามันมันมีสองมุมนะอันนี้คือจำนวน cut เลยนะนะครับ ซึ่งอันนี้เหมือน Fed Fund Future ที่ผมบอกไปคือมันเมื่อวานนี้ที่ผมเล่นตัวเลขคือมันมันอยู่ประมาณลบหกสิบนะจากลบห้าสิบกับลบเจ็ดสิบห้าก็คือลบสองครั้งกับลบสามครั้งถูกไหมครับตอนนี้ดึงมาเป็นตัวเลขเดียวกันเลยแล้วยิ่งคำพูดของเมื่อวานนี้ด้วยแล้วอยู่ๆตัวเลขภาคการจ้างงานของ เอ ดี พี เนี่ยซึ่งเดี๋ยวกำลังจะลิงก์ไปที่ Non Farm ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เอ ดี พี มันดันออกมาดีด้วยแบบนี้ทุกคนก็เลยบอกว่าโอ้โหเฮ้ยถ้า เอ ดี พี มัน beat เยอะๆมีโอกาสที่ Non Farm มันจะ beat ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ภาพรวมก็เลยเหลือประมาณ สองจุดแปด ครั้งก็คืออาจจะมีโอกาสสองครั้งได้ไหมนะแต่ถามว่ามันยังอยู่ปลายๆเกือบเกือบสามอยู่ผมก็ยังให้น้ำหนักสามอยู่นะแต่ว่าพอมันมีความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลยมีความ มีการมีการแบบอยากจะ เชื่อว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็คืออาจจะเป็นการในลักษณะของการแบบรอดูไหมนะครับว่าเดือนหกซึ่งเป็นเดือนพร้อมๆกันเลยเพราะว่า กสิกรเราเองก็มองว่า first cut น่าจะอยู่ในเดือนหกทั้งคู่เลยทั้ง Fed กับ บี โอ ที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยประมาณการกันไว้ว่ามันก็มีโอกาสที่รอบนี้ยังจะ maintain อยู่นะครับ ส่วนในประเด็นถัดมาจริงๆแล้วมีอยู่ประเทศหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเทศอยู่ใน จี สิบ นะครับและเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับมีการทำเอ่อ first cut แบบ surprise ไปนะครับนั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผลก็คือนับจากวันนั้นเนี่ยวันเดียว day trade นะครับค่าเงินสวิสฟรองเนี่ยอ่อนค่าไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ day trade คือถือว่าเยอะมากนะและตั้งแต่รับตั้งแต่วันนั้นน่ะนะครับถึงวันนี้เนี่ยนะครับอ่อนไปแล้วเกือบเกือบ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับคือคือเลขเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เอากลมๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าคือถ้าสมมุติว่าสมมุตินะครับว่าเมษาสิบเมษาดันพลิกว่า ลดไปเลยเนี่ย นะครับผมว่าเงินบาทมันมีโอกาสในการแตะ สามสิบเจ็ด เลยสูงมาก นะครับแล้วผมเชื่อว่าบวกลบมาเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของผลกระทบผลได้ผลเสีย export import จี ดี พี investment นะครับเพราะว่าบางคนบอกว่าลดไปตอนนี้พรบงบประมาณกว่าจะมาเดือนห้าเดือนหกเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมอันนี้ผมก็ก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นกสิกรเราประมาณการว่าเราเชื่อว่าน่าจะอยู่สองครั้งนะครับก็ให้น้ำหนัก first cut เป็นเดือนมิถุนายนนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือไตรมาสสาม นะครับ แล้วก็ ในประเด็นถัดมานะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ต้องตามต่อกันเลยก็คือเรื่องของตัว ประมาณการเศรษฐกิจนะเพราะว่าอย่างที่ผมแชร์ไปนะนะครับว่ายอมรับว่าเศรษฐกิจไทยไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองยังไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้มีการฟื้นตัวหรอกครับนะครับแต่ต้องบอกว่าในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยผมค่อนข้างอันนี้อันนี้เดี๋ยวลิงก์มาที่ตัว Set Index กับ จี ดี พี ด้วยนะว่าในไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเราค่อนข้างมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นเมื่อเทียบ half on half ทั้งในเชิงของ จี ดี พี และ อี พี เอส นะครับก็ในประเด็นแรกนะครับเรื่องของตัวอัตราการเบิกจ่ายพรบงบประมาณนะครับแน่นอนครับในช่วงเดือนหกเป็นต้นไปแล้วก็เดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่า เอ่อ เอฟ วาย สองสี่ กราฟสีเทาเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะว่าแทบไม่มีเลยอะนะครับดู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 ปีอื่นๆเนี่ยมันยังพอมีบ้างนะในช่วง คิว สี่ คิว หนึ่ง นะครับแต่ว่าสีเทาคือสองสี่เนี่ยนะครับแทบไม่มีเลยนะครับแล้วมันก็จะมา ramp up นะครับมันก็จะมา ramp up เนี่ยนะครับในช่วงของ ประมาณการนะครับในช่วงของเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเป็นต้นไปนะอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้บวกแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือประมาณการเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งตอนนี้กสิกรเราก็วิวอยู่ที่ประมาณสามสิบหกล้านนะครับแต่ที่จะให้มองรายละเอียดลึกไปกว่านั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเอ่อคือเราอยากให้เห็นการฟื้นตัวที่ไม่ใช่เพียงแค่นักท่องเที่ยวจำนวนแต่ spending per head เนี่ยก็อยากให้มันมีการฟื้นตัวขึ้นมาด้วยเพราะว่าเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงของ pre covid เนี่ยนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะอยู่บริเวณประมาณสามสิบปลายๆนะครับแต่ที่สำคัญเลยคือ spending per head อะนะครับอยู่ในระดับ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสามสิบ บาทนะครับตอนนี้นะครับยังอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าช่วงของ pre covid ในแง่ของ spending per head นะครับอยู่เพียงแค่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะเป็นปัจจัยที่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยต้องมานั่งดูแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะจริงสามสิบหกล้านจริงถ้าเข้ามาจริงนะแต่ว่า spending per head จะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับแต่ถามว่าทิศทางฟื้นตัวขึ้นไหมเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับและในขณะเดียวกัน export นะครับเริ่มดูดีขึ้นนะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วจีนมีการฟื้นตัวนะเพราะฉะนั้นเน็ตออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยในช่วง ไตรมาสหนึ่งนะครับอ่อนจริงสองน่าจะฟื้นบ้างแต่สาม สี่ผมว่ามันมีโอกาสสูงที่มันจะฟื้นขึ้นมาแบบค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับทั้งนักท่องเที่ยว spending per head ที่เริ่มฟื้นนิดๆทั้ง export จากประเทศคู่ค้าที่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็ตัว government spending ที่มาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเป็นเหมือนแบบมีความหวังขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับเรามีมุมมองว่า ในวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นการ maintain อัตราดอกเบี้ยหนึ่งอาจจะเป็นการ maintain อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับแล้วก็ไปลดอีกทีในช่วงเดือนมิถุนายนจากเหตุผลต่างๆที่ผมพูดไปนะครับก็ต้องดูหลากหลายองค์ประกอบนะครับ นั่นก็คือในฝั่งของตัว ในฝั่งของตัวเรื่องของการประชุมกนง.นะครับ ผมเอาเรื่องนี้มา match นะครับผมเอาเรื่องนี้มา match ให้เห็นภาพนะครับกับในฝั่งของตัวการประชุม Digital Wallet ด้วยนะครับซึ่งการประชุม Digital Wallet เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ความชัดเจนเนี่ยนะครับคือตอนนี้ ถ้าเราพูดกันตามตรงเนี่ยนะครับคือในฝั่งของประมาณการของ จี ดี พี เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าในหลายๆสำนักเนี่ยนะครับแทบจะไม่ได้ใส่ความหวังของ Wallet ไว้แล้วแม้กระทั่งอย่างแบงก์ชาติเองนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะมีสอง scenario ว่ามี ดี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู คือ Digital Wallet นะครับไม่ใช่ Derivative Warrant นะ ดี ดับเบิลยู คือ Digital Wallet ว่ามีกับไม่มีซึ่งมันจะห่างกันประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าหลายสำนักน่ะแทบจะเอาตัวเลขตรงนี้ออกไปแล้ว นะครับแทบจะเอาตัวเลขตรงนี้ออกไปแล้วนะครับซึ่งถ้าเราลงมาดูในรายละเอียดเนี่ย นะครับก็จะเห็นภาพได้นะครับว่า มีกับไม่มีเนี่ยนะครับมันต่างกัน ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถามว่าตอนนี้ คือที่คุณเห็นได้เลยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆรัฐบาลเลื่อนนะครับจากเดิมที่บอกว่าจะแจกช่วงสงกรานต์นะครับแล้วเลื่อนไปเป็นช่วงไตรมาสสี่ คนก็สงสัยแล้วว่าทำไมนะครับซึ่งข้อสงสัยตรงนี้จะถูกตอบในวันที่สิบเมษายนนะแต่ว่าถ้าถามเรานะครับเราประมาณว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่อยู่ๆเนี่ยนะครับจริงๆลงข่าวในบูมเบิร์กด้วยนะครับว่าพรบงบประมาณนะครับที่ปีนี้เราขาดดุลประมาณ เจ็ดแสน ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะดึงขึ้นไปประมาณ แปดแสน ถึง แปดแสนห้าหมื่น ก็คือขาดดุลมากกว่าเดิมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับคนก็บอกว่าเฮ้ยสงสัยเนี่ยอาจจะสอดไส้ในของ Digital Wallet ไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของงบที่ไปช่วยเหลือในฝั่งของเอ่อที่ไปช่วยเหลือในฝั่งของค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเช่นค่าครองชีพสูงราคาน้ำมันราคาแก๊สนะครับก็พยายามจะเอาแสนห้านี้มาช่วยเหลือหรือเปล่านะแต่ว่าเอ่อเบื้องต้นเนี่ยทุกตอนนี้นักวิเคราะห์ทุกคนก็จินตนาการกันไปแต่ละฝั่งบางคนบอกไม่น่าเกี่ยวบางคนบอกหรือไม่แน่ว่าอาจจะเกี่ยวก็ได้ว่าไอ้การขาดดุลเพิ่มขึ้นมาแสนห้าเนี้ยจะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยในห้าแสนล้านเพราะว่าถ้าจะออกแบบ additional พันออกแบบห้าแสนล้านมาเลยหลายๆคนก็อย่างที่บอกไปคือกลัวเรื่องของพรบวินัยการคลัง นะครับว่า อาจจะโดนศาลรัฐธรรมนูญตีตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการมาเล่นแร่แปรธาตุนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยเอาพรบงบประมาณ ห้าแสน เนี้ยมาดูกันว่าทำยังไงไม่ให้มันผิดพรบวินัยการคลังทำยังไงไม่ให้พรบสองข้อกฎหมายสองมาตราตรงนั้นน่ะมันอาจจะไม่ผิดได้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอา จะเห็นความชัดเจนที่อย่างที่ผมบอกคือวันที่สิบเมษายนนี้จะเห็นความชัดเจนว่าอ่ะสมมุติว่า เอาแสนห้าเนี้ยนะครับมาจากห้าแสนแสนห้าไปใส่ในพรบการขาดดุลของของงบปีหกแปด ส่วนอีกสามแสนห้าก็เกลี่ยกันหรือเปล่านะครับดึงงบส่วนนั้นมาส่วนนี้มานะครับซึ่งถ้ามันมีความชัดเจนในวันที่สิบเมษายนนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมคงไม่ได้บอกว่าตลาดจะตอบรับยังไงแต่สิ่งที่ผมแนะนำนะครับว่าให้ดูเรื่องของตัว bond yield กับตัวค่าเงินบาทในวันนั้นในบ่ายวันนั้น นะครับในบ่ายวันนั้นนะครับว่าสมมุตินะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องขึ้นหรือ maintain อัตราดอกเบี้ยนะครับไอ้โทษทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง maintain หรือลด หรืออันนี้คือเรื่องของกนง.นะครับกับเรื่องที่สองก็คือเรื่องแผนการออกเนี่ยถ้าสมมุติว่ามองเน็ตออกมาแล้วนะครับตลาดตีความไปในเชิงบาท แข็งและ bond yield sideways to sideways down เนี่ย บ่ายวันนั้นหุ้นเด้งเลย แล้วผมเชื่อนะว่า เป็นเปอร์เซ็นต์มีโอกาส นะครับเพราะมันจะเป็นการตีความนะครับว่าเฮ้ยการออกแผนพรบรอบนี้คนจะเริ่มกลับมาดูว่าเฮ้ยสงสัย wallet ซึ่งจะเป็นการ boost จี ดี พี ใน คิว สี่ นี้แล้วก็ ปีหน้านู่นน่ะ ตัว จี ดี พี กับ อี พี เอส มีโอกาสในการอัปเกรด จี ดี พี มีโอกาสดึง Digital Wallet กลับมา อี พี เอส มีโอกาสอัปเกรด Sector Commerce แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า ในขาขาหนึ่งที่มีคนกังวลว่า เซ็ตจะเป็นยังไงคือในช่วงที่ผ่านมามันจะกำกวมว่าโอเคเซ็ตมันจะมี อี พี เอส แต่ในขณะเดียวกันคนมันกลัว bond yield เด้ง นะครับเพราะว่าอะไรถ้าคุณเล่นขนาดเอา ห้าแสนล้านตู้มทีเดียว bond yield จะเด้ง ยี่สิบสอง basis point ทุกๆ สิบ basis point ของ bond yield ที่เด้งจะส่งผลต่อ earning yield gap ของ Set Index ยี่สิบห้า จุด เพราะฉะนั้นอยู่ๆสมมุติว่าพันธบัตรตู้มมาทีเดียว ห้าแสน Set Index ลงไปเลย ห้าสิบ จุด ในเชิงของ earning yield gap ต่อให้มีการอัปเกรด sector commerce ขึ้นมา sector commerce มัน support set แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ market cap weight มันสู้ bond yield ในเชิงลบต่อ เซ็ตไม่ได้แน่นอน แต่คำถามคือแล้วถ้าดึงแสนห้าออกไปพรบงบประมาณแล้ว สามแสนห้า มีความชัดเจนในวันที่ สิบ เมษายนนี้ แล้วถ้า bond yield ไม่เด้ง บาทไม่อ่อน สมมุติเป็น best case นะ ผมเชื่อว่ามีโอกาสที่ หุ้นจะเด้งในบ่ายวันนั้น นะครับวันนี้ technical word มันจะเยอะนิดนึงแต่ผมพูดเผื่อไว้ นะครับก็คือผมเอาสองประเด็นนี้มามัดรวมกัน นะผมเอาสองประเด็นนี้มามัดรวมกันให้เห็นภาพนะแต่ว่าถ้าจะให้อธิบายไปมากกว่านั้นอีกก็ต้องบอกว่ามันจะมีความลึกของตัวเลขนิดนึงนะครับอันนี้ผมเปิดให้กับทุกคนดูแล้วกันเพราะว่าอันนี้คือค่ายของกสิกรเรานะครับแต่ว่า จริงๆแล้ว Consensus Call เนี่ยมันมีค่ายอื่นๆด้วยนะครับนะครับอย่างเช่นแบบมี Bank of America คาดการณ์มี Barclays มี Bloomberg Economist มี ซี ไอ เอ็ม บี เนี่ยมีกสิกรมี Goldman มี เจ พี มีกรุงไทยมีนอมูระทุกคนเนี่ยมันก็อยู่ใน Consensus ยี่สิบห้า ท่าน Economist ตรงนี้ นะครับซึ่งเห็นไหมครับว่าประมาณการดอกเบี้ยเนี่ย มันเสียงแตก เห็นไหมครับว่ามันเสียงแตก นะครับอย่างบางคนเนี่ยอย่างใน สอง คิว สองสี่ เนี่ยเห็นไหมครับว่าบางคนมีการประมาณการ maintain อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับบางคนบอก สองจุดสองห้า บางคนบอกลดลงไปเหลือ สอง เลยก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันแตก นะครับเราดู average forecast ก็ได้ average forecast เนี่ยอยู่ สองจุดสามสาม ก็คือมันก็อยู่ระหว่าง low range ที่ สอง กับ high range ที่ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นผมเลยบอกไงว่าเสียงมันแตกนะแต่กสิกรเราอ่ะเรามองว่า maintain ในรอบนี้ก่อนนะนี่ consensus กับกสิกรนะผมก็จะพูดทั้งสองมุมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นสำคัญเลยคือมันจะมันจะทำให้วันนี้จนถึงวันที่สิบอ่ะตลาดหุ้นมันจะไม่ไปไหนมันจะแกว่งผันผวนอยู่ตรงนี้เพราะมันรอคอยสองเรื่องนี้อยู่ นะครับแต่ในกรณีที่ สมมุติว่า อันนี้คือ best case ก่อนนะเราพูดไปนะว่า กนง. maintain แล้ว Digital Wallet มีความชัดเจนความชัดเจนคือ bond yield ไม่เด้งแรงๆนะนะครับแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามสมมุติว่ากนง.ลดอัตราดอกเบี้ยเลย นะครับ แล้วตัว Digital Wallet เนี่ยมีความไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับว่าเฮ้ย ยังจะทำแบบห้าแสนล้านแต่จะ supply bond ทีเดียวห้าแสนล้านเลยไม่ดึงไปอยู่ในพรบงบปีหกแปดแล้วไม่เกลี่ยแล้วอัดเลยอย่างเงี้ยนะครับมันจะเกิดความผันผวนสูงมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เอ่อ bond yield นะครับถ้าเป็นฝั่งของลดอัตราดอกเบี้ย bond yield มันจะร่วงอยู่แล้วแต่ถ้า Digital Wallet มีเอาห้าแสนล้านเข้ามา bond yield มันจะเด้ง คนมันจะงงว่าเฮ้ย bond yield มันจะรับในข่าว เชิงลบของกนง.แต่ bond yield บวกในฝั่งของตัว wallet เห็นไหมแล้วมันจะงงพอมันจะงงผมเชื่อเลยนะ เซ็ตมันจะแบบแกว่งแบบเฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยจะไปไฟแนนซ์หรือไปแบงก์วะเฮ้ยซื้อหรือขายดีวะแน่นอนผมบอกทุกคนเลยนะว่านักลงทุนจะงงกับเรื่องนี้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่สิบผมผมผม raise ประเด็นนี้ไว้ก่อนผมตั้งข้อสงสัยผมให้เป็นผมผม throw ไอเดียให้กับนักลงทุนไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ พี่บิ๊กกับศักดิ์เนี่ยมาตอบให้ในวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าจากวันนี้ เชื่อผมว่าไม่ใช่เชื่อผมผมคิดว่า ตลาดมันจะแกว่งหลายทิศทางเลยจากสองเรื่องนี้เพราะผมพูดไปเนี่ยมันยังผมก็เชื่อว่าคนจะงงๆว่าเฮ้ยคุณพอพูดแล้วมันดูงงๆว่ะมันสุดท้ายมันคืออะไรนะไม่ต้องห่วงเพราะมันมันมันวิเคราะห์ยากลำบากแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเห็นไหมครับคุณจุลพันธ์ให้สัมภาษณ์ว่าอย่าเดากันไปเองนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพวกเราก็งงกันไปหมดนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกว่ามันจะมีความผันผวนเกิดมาเกิดขึ้นมาสูงขึ้นนะครับก็ฝากไว้สำหรับสองเรื่องนี้นะครับโอเคแล้วก็ท้ายนี้นะครับลงมาที่ตัว stock pick บ้างนะครับเอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ตัว stock pick ของเราวันนี้เราเลือกมาเป็นตัว เอ เอ วี นะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะครับก็สิ่งที่เรามีมุมมองเชิงบวกขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นก็คือเราเริ่มเห็นตัวนักท่องเที่ยวจีนนะครับเวลาเราดูเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับได้มีการเดินทางออกนอกประเทศนะครับไม่ต้องไม่ต้องมาไทยก็ได้นะเอาจีนเองเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยนะครับเอาบาวเนี่ยนะครับเอ่อในปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราลงมาดูในรายละเอียดในไตรมาสสี่ เอาทั้งปีก่อนนะทั้งปีเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามาดูในรายละเอียดของ คิว สี่ คิว สี่ quarter เดียวหลังจากที่จีนเริ่มมีการเปิดประเทศมากขึ้นเนี่ย คิว สี่ ปีสองสามที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนมีการเดินทางออกนอกประเทศเพิ่มขึ้นสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้ว นะความหมายคือเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยทั้งปีเนี่ยมันอยู่สี่สิบกว่าแต่ คิว สี่ Q เดียวเนี่ยขึ้นมาหกสิบกว่าและแน่นอนครับไตรมาสหนึ่งมันจะขึ้นมามากกว่าเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ pre covid นะ แน่นอนเพราะว่ามีตรุษจีนนะครับแล้วก็แน่นอนมันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเดินทางออกนอกประเทศเราเห็นชัดๆเลยว่า คิว หนึ่ง สูงขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันการฟรีวีซ่าไทยจีนเราจะเห็นได้เลยว่านักท่องเที่ยวไทยเริ่มมีการบินไปจีนเยอะมากขึ้นจนกระทั่ง load factor เพิ่มขึ้นจาก คิว สี่ ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น คิว หนึ่ง ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรานับเดือนมีนาคมเดือนเดียวมีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ทั้งในเชิงของไทยจีนและจีนไทยซึ่ง เอ เอ วี ได้ประโยชน์โดยตรงต่อขานี้ นะครับได้ประโยชน์ตรงๆเลยนะครับส่วน average fare เนี่ยนะครับโอ้ผมว่าขึ้นจาก pre covid ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย และปีนี้มีโอกาสแตะ สองพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทรงแล้ว นะครับเอ่อเรามีการประมาณการคร่าวๆคนถามว่าเฮ้ย average ticket fare ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันสูงขนาดไหนที่แบบสมมติขึ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาเป็น สองพัน นะครับก็ง่ายๆคือเอ่อยี่สิบ บาทเนี่ยมันลงไปที่ bottom line เนี่ยนะครับน่าจะต้องมีแบบหลักร้อยล้านน่ะนะครับ สอง สาม คือเพราะว่าขาขาหนึ่งของปีปีหนึ่งมันมีคน take เนี่ยประมาณยี่สิบล้านคนถูกไหมเอ้ยโทษนะยี่สิบล้านอ่าคนใช้บริการเอออย่างนี้ดีกว่ายี่สิบล้านคนคุณก็ตีไปยี่สิบล้านคนสมมุติมันมันยี่สิบบาทมันก็สี่ร้อยล้าน after tax ออกมามันก็หลายร้อยแล้วนะ นะครับซึ่งถ้าดูทรงนะถ้าดูทรงนะ core operation นะผมว่า คิว หนึ่ง เนี่ยนะครับคือตอนนี้ผมเห็น consensus ทำนะทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเผลอๆไตรมาสหนึ่งไตรมาสเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสแตะแบบหลักพันได้แล้วนะทั้งปีทำ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ core operation นะถ้าผมดูจาก load factor แบบนี้ดูจากราคาแบบนี้นะมันก็มีโอกาสแตะได้นะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันก็จะมี ในฝั่งของตัว เอฟ เอ็กซ์ ของตัวค่าเงินนะเพราะว่าบาทมันอ่อน นะแต่ว่าถ้าเราดูในเชิงของตัว core operation เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะที่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสเดียวเนี่ยก็มีโอกาสแตะแบบเลขเกือบเกือบหลักพันอาจจะเก้าร้อยหรือพันหนึ่งก็ได้นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมันเป็นเปิดโอกาสนะครับในการกลับมาทยอยสะสมสำหรับเรื่องนี้นะครับคือจะเห็นเลยว่าหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยผมเชียร์มาเราเชียร์มาเดือนมกราเดือนกุมภาเนาะหลังจากตรุษจีนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เชียร์เลยนะครับไอตอนมกรากุมภาเนี่ยเราก็เชียร์เอ่ เอ่อมิ้นกันเยอะนะครับแล้วก็เชียร์มิ้นกันเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เราขอมาจริงๆมิ้นเรายังชอบอยู่นะแต่ว่าถ้าเราดูทรงตรงนี้นะครับเราดูจากผลประกอบการเอา คิว หนึ่ง เลยนะนะผมว่า เอ เอ วี เนี่ยนะครับดูงบมีโอกาสสวยและเซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็นักวิเคราะห์ได้นะครับก็ผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัว sideway to sideway up อยู่นะครับจริงๆเราทำราคาเหมาะสม นะครับอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสี่ นะครับเราทำราคาเหมาะสมอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสี่นะครับคิดว่าราคาหุ้นน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัว sideway to sideway up ได้นะครับก็ยังคงมุมมองเชิงบวกสำหรับเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับอ่ะนั่นก็คือภาพรวมคร่าวๆนะครับในฝั่งประมาณการนะครับ